สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูอีกแล้วนะคะนักเรียนจำครูได้ไหมคะคุณครูชื่อว่าคุณครูออนอนงตะนางอยค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนนะคะในเรื่องของการปฏิบัติตนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะนักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าเมื่อถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะคะก่อนอื่นนะคะเราไปดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องนี้ก่อนนะคะจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องเรื่องนี้นะคะก็คือ หนึ่ง บอกประวัติและความสำคัญของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สอง ปฏิบัติตนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่กำหนด สาม นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาค่ะอ่าก่อนที่เราจะเรียนนะคะนักเรียนคุณครูมีภาพค่ะมาให้นักเรียนดูค่ะเดี๋ยวถ้านักเรียนดูภาพแล้วนะคะนักเรียนเห็นว่าเป็นภาพอะไรนักเรียนช่วยตอบคุณครูหน่อยนะคะว่าภาพที่นักเรียนเห็นคือภาพอะไรนะคะพร้อมกันหรือยังเอ่ยอ่าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ภาพนี้ค่ะนักเรียนภาพนี้คือภาพอะไรคะ อ่าคือภาพของการทำบุญตักบาตรใช่ไหมคะการทำบุญตักบาตรนั่นเองภาพต่อไปเลยค่ะ อ่าภาพนี้ล่ะคะเขาไปทำอะไรกันเอ่ย ภาพนี้นะคะเป็นภาพของการ ฟังธรรมนะคะฟังธรรมฟังธรรมที่ไหนคะที่วัดนั่นเองเนาะ ต่อไปค่ะภาพต่อไปภาพนี้ค่ะนักเรียน ภาพอ้าวเวียนเทียนค่ะนักเรียนคะเวียนเทียนนะคะเวียนเทียน มาดูภาพสุดท้ายนะคะนักเรียนภาพนี้ค่ะเป็นภาพของอะไรคะ อ่าภาพนี้ก็คือภาพสวดมนต์ไหว้พระนั่นเองใช่ไหมคะนักเรียนอ่านักเรียนคะหลังจากที่คุณครูให้นักเรียนดูภาพต่างๆเหล่านี้เนี่ย มีกิจกรรมไหนบ้างคะที่นักเรียนเคยเข้าร่วมค่ะ อ่าแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะว่านักเรียนต้องเคยเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้แน่นอนใช่ไหมคะอ่าบางคนก็เคยเข้าร่วมบางคนบางคนก็ไม่เคยเข้าร่วมใช่ไหมคะอ่านักเรียนคะ ค่ะนักเรียนและการเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนามีความสำคัญอย่างไรคะนักเรียนคะมีใครตอบคุณครูได้บ้างคะ นักเรียนคะเป็นการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะเพื่อให้เราระลึกถึงพระรัตนตรัยใช่ไหมคะแล้วก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะเอ๊ะนักเรียนคะแล้วเราเนี่ยสามารถเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้ได้ในวันไหนบ้างคะนักเรียนนอกจากวันพระแล้วเนี่ยเราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้ได้ในวันไหนบ้างเอ่ยนักเรียนพอจะทราบไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้ได้ในวันไหนบ้างนะคะมีใครตอบคุณครูได้บ้างคะ เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้ได้ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะซึ่งวันนี้นะคะคุณครูมีสามวันหลักๆค่ะมาให้นักเรียนดูนะคะว่าแต่ละวันในสามวันเนี้ยนะคะมีความสำคัญอย่างไรนักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อ้าววันที่หนึ่งค่ะนักเรียนวันที่หนึ่งก็คือวันมาฆบูชานะคะวันมาฆบูชาเป็นวัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะคะวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะคะในวันมาฆบูชานะคะเป็นวันที่ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์ค่ะนักเรียน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในพระพุทธศาสนาคุณครูเคยสอนนักเรียนไปแล้วใช่ไหมคะว่า โอวาทปาติโมกข์เนี่ยนะคะหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาเนี่ยคืออะไรนะคะนักเรียนจำได้ไหม อ่ะถูกต้องค่ะก็คือโอวาทสามนั่นเองคุณครูมีท่าให้นักเรียนด้วยใช่ไหมคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยอ่าเราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะเรื่องของโอวาทสามอ้าวเป็นยังไงนะคะโอวาทสามหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั่นเองใช่ไหมคะอ่าในวันนี้นะคะเกิดทำโอวาทปาติโมกข์ขึ้นนะคะแล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญค่ะนักเรียนเหตุการณ์สำคัญสี่อย่างค่ะอ่าเหตุการณ์สำคัญสี่อย่างนี้เกิดขึ้นนะคะโอ้โหวิเศษมากเลยนะเหตุการณ์สำคัญสี่อย่างนี้นะคะมีอะไรบ้าง นะหนึ่งนะคะก็คือเป็นวันเพ็ญเดือนมาฆะก็คือเป็นวันที่มีพระจันทร์เต็มดวงสวยงามมากเลยค่ะนักเรียน สองนะคะเป็นวันที่พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ สามนะคะสามพระสงฆ์นะคะทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ยนะคะล้วนเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นนะคะและนอกจากนั้นนะคะแม้จะเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นแล้วพระสงฆ์เหล่านี้นะคะเป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าบวชให้ค่ะที่เราเรียกว่าเอหิภิกขุสัมปทานั่นเองนะคะเอหิภิกขุอุปสัมปทานะคะก็คือพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าบวชให้นั่นเองค่ะ อันนี้คือวันมาฆบูชา นะคะ วันต่อไปค่ะนักเรียน วันต่อไปนะคะก็คือวันวิสาขบูชาค่ะนักเรียนวันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะคะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะคะวันนี้มีความสำคัญคือเป็นวันที่เป็นวันที่มีความสำคัญนะคะเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยนะคะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นพร้อมกันสามประการค่ะนักเรียนใครทราบบ้างคะว่าสามประการนี้มีอะไรบ้างนะคะก็คือหนึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติค่ะนักเรียนขาวันนี้คือวันที่พระพุทธเจ้าประสูตินะคะสองเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้นะคะบรรลุดวงตาแห่งธรรมนะคะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะคะสามเป็นวันที่พระพุทธเจ้านะคะสดับสดับเสด็จนะคะขอโทษนะคะเสด็จดับขันปรินิพพานนั่นเองค่ะโอ้โหนะคะอ้าววันนี้นะคะเกิดเหตุการณ์สามประการเกิดขึ้นนะคะจนทำให้ ทำให้องค์การสหประชาชาติค่ะ ได้ยกย่องวันนี้นะคะให้เป็นวันสำคัญของโลกค่ะนะคะเพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันสามประการนะคะ ยกย่องให้วันนี้เป็นวันสำคัญวันสำคัญสากลของโลกนั่นเองนะคะอ่าวันนี้คือวันวิสาขบูชาค่ะอีกวันหนึ่งนะคะเรียน วันนี้ก็คือวันอาสาฬหบูชาค่ะวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชานะคะตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะคะตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะคะวันนี้นะคะเป็นวันที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกค่ะนักเรียนค่ะอ่าและพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะได้แสดงปฐมเทศนานะชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะอ่าแสดงให้กับใครคะนักเรียนอ่าแสดงให้กับ เหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะคะทำให้หนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าชื่อว่าอัญญาโกฏัญญะนะคะเกิดความเลื่อมใสนะคะใน พระธรรมที่พระพุทธเจ้าได้แสดงนะคะ อัญญาโกฏัญญะก็เลยขอพระพุทธเจ้าค่ะอุปสมบทเป็นพระภิกษุนะคะหรือขอพระพุทธเจ้าบวชเป็นพระภิกษุนั่นเองค่ะ ทำให้วันนี้นะคะเกิดพระรัตนตรัยครบสามประการค่ะพระรัตนตรัยมีอะไรบ้างนะคะนักเรียนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองค่ะพระพุทธก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมก็คือ อ่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรพระสงฆ์ก็คือเกิดพระสงฆ์รูปแรกขึ้นนั่นเองค่ะอ่านี่คือวัน อา ต่อไปนะคะนักเรียนคุณครูก็มีเพลงค่ะมาให้นักเรียนร้องกันนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนร้องตามคุณครูนะคะอ่านักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะคะอ่ะมาวิอา วันเพ็ญเดือนสามหกแปด มาวิอา วันเพ็ญเดือนสามหกแปด อาแล้วเข้าพรรษา อาแล้วเข้าพรรษาอีกสามเดือนต่อมาออกพรรษาแล้วก็ออกพรรษาออกพรรษาแล้วก็ออกพรรษาไปตักบาตรเทโวไปตักบาตรเทโวหนึ่งเดือนหลังจากนั้นหนึ่งเดือนนะหลังจากนั้นทอดกฐินค่ะทอดกฐินทอดกฐินค่ะทอดกฐิน อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกไหมคะเพลงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาของคุณครูอ่า มาก็คือมาฆบูชาค่ะนักเรียนตรงกับวันเพ็ญคือเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสามนะคะวิก็คือวิสาขบูชาค่ะตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะคะอาก็คืออาสาฬหบูชาค่ะตรงกับวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนแปดนะคะอ่ะพอ วันอาสาฬหบูชาเสร็จแล้วเราก็จะเข้าสู่วันเข้าพรรษานะคะเข้าพรรษาเป็นเวลากี่เดือนคะนักเรียน สามเดือนค่ะอ่าเข้าพรรษาสามเดือนพอถึงสามเดือนแล้วปุ๊บออกพรรษาก็จะไปตักบาตรเทโวนะคะไปตักบาตรเทโวนะคะและหลังจากนั้นหนึ่งเดือนนะคะก็จะมีการทอดกฐินเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ นักเรียน เมื่อถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะนักเรียนคะนักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรคะนักเรียนนักเรียนจะไปทำอะไรบ้างคะในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ กิจกรรมที่เราควรปฏิบัติในวันสำคัญทางพุทธศาสนานะคะก็มีอะไรบ้างหนึ่งทำบุญตักบาตรใช่ไหมคะนักเรียนไปทำบุญตักบาตรกันได้นะคะสองไปเวียนเทียนนะคะไปเวียนเทียนนะคะไปฟังธรรมนะคะแล้วก็รักษาศีลเจริญจิตภาวนานั่นเองค่ะ นี่ก็คือกิจกรรมที่นักเรียนควรปฏิบัติในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั่นเองใช่ไหมคะนักเรียนคะ วันนี้นะคะคุณครูมีเกมมาให้นักเรียนเล่นด้วยค่ะนักเรียนอยากเล่นไหมคะ อยากเล่นกันแล้วใช่ไหมคะอ่าเราไปเล่นเกมกันค่ะ คุณครูจะมีเวลาให้นักเรียนสิบวินาทีนะคะนักเรียนช่วยกันตอบคำถามนะคะว่าคือข้อไหนเนาะนะคะ อ่ะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเราไปดูข้อที่หนึ่งกันค่ะเกมข้อที่หนึ่งคำถามมีอยู่ว่าวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโอวาทปฏิโมกข์คือวันไหนนะคะครูมีเวลาให้สิบวินาทีนะคะพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะนักเรียนค่ะหมดเวลาแล้วค่ะอ่านักเรียนตอบข้อไหนกันเอ่ยอ่าเรามาดูเฉลยกันนะคะว่าข้อนี้เฉลยว่าอย่างไร อ่าคือวันมาฆบูชานั่นเองนะคะคือวันที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์และก็เกิดเหตุการณ์สำคัญนะสี่เหตุการณ์เกิดขึ้นใช่ไหมคะนักเรียนอ่าคือวัน ที่ พระจันทร์เต็มดวงวันที่พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะพระสงฆ์เหล่านี้ล้วนเป็นพระสงฆ์ที่บรรลุพระอรหันต์และก็เป็นพระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าบวชให้นั่นเองค่ะอ่ะเก่งมากเลยนะคะใครตอบได้นะคะอ่ะต่อไปไปดูข้อที่ สองค่ะนักเรียนข้อที่สองพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะคะไปเลย อ่าข้อสองนะคะวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมมัจจกัปปวัตตนสูตรนะคือวันไหนพร้อมแล้วจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะนักเรียนหมดเวลาแล้วนะคะไปดูเฉลยกันนะคะ อ้าววันอาสาฬหบูชาค่ะนักเรียนเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรให้กับเหล่าปัญจวัคคีย์ทั้ง ห้า นะคะจนทำให้อัญญาโกฏัญญาใช่ไหมคะ อ่าเลื่อมใสใน พระธรรมนะคะแล้วก็ขอพระพุทธเจ้าอุปสมบทนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ สามค่ะวันที่พระพุทธเจ้านะประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานคือวันไหนคะ เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะหาทันกันไหมคะนักเรียนอ่าไปดูเฉลยกันนะคะนะ ตอบถูกบ้างเอ่ยตอบว่า วันวิสาขบูชาค่ะมีเหตุการณ์สามประการเกิดขึ้นนะคะคือพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานนะคะทำให้องค์การสหประชาชาติเนี่ยยกย่องให้เป็นวันสำคัญของโลกนั่นเองค่ะ อ่ามาดูข้อต่อไปนะคะข้อที่สี่ค่ะ อ่านักเรียนอ่านโจทย์นะ วันไหนเอ่ย หมดเวลาค่ะ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดคือวัน วัน วัน อาสาฬหบูชาค่ะนักเรียนนะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายเราต้องเก็บแต้มแล้วนะอ่ามาดูซิได้ ข้อสุดท้ายจะได้หรือเปล่าอ่าพร้อมหรือยัง คุณครูจะเริ่มจับเวลานะคะ เริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะนักเรียน หมดเวลาแล้วนะคะอ่ามาดูเฉลยกัน เฉลยคือ วัน มาฆบูชาค่ะนักเรียนค่ะ มาฆบูชานะคะอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะขออ่าเกมคำถามคุณครูห้าข้อนักเรียนได้กันกี่ข้อบ้างเอ่ยอ่าเก่งมากเลยนะคะนักเรียนคะสนุกกันไหมคะอ่าสนุกใช่ไหมคะนักเรียนอ่า อ่ะทีนี้นะคะนักเรียนคะในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่กำลังจะมาถึงเนี่ยคือวันอะไรนะแล้วนักเรียนเนี่ยจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมหรือปฏิบัติตนอย่างไรในวันสำคัญทางศาสนาที่กำลังจะมาถึงคะนักเรียน นักเรียนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนะคะได้เลยนะคะกิจกรรมที่นักเรียนเข้าร่วมก็จะมี เวียนเทียนนะทำบุญตักบาตรฟังธรรมนะคะแล้วก็ อะไรคะนักเรียน เวียนเทียนนะคะสวดมนต์เนาะสวดมนต์นะคะการที่เราเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาในวันสำคัญก็ถือว่าเป็นการ สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมทางศาสนานั่นเองค่ะนะคะแล้วก็ทำให้เราได้ระลึกถึงพระรัตนตรัยนั่นเองใช่ไหมคะนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนนักเรียนอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะถ้าถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานักเรียนอย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะคะในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งใช่ไหมคะอ่านักเรียนคะ นักเรียนคะใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะสามารถทิ้งคำถามนะคะสอบถามคุณครูได้เลยนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบนะคะการ จัดการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ